ภาพ Saint John the Baptist โดย Leonardo da Vinci เป็นผลงานชิ้นเอกที่เต็มไปด้วยความลึกลับและนัยยะทางปรัชญา จุดเด่นคือท่าทางชี้นิ้วขึ้นฟ้า ซึ่งสื่อถึงการประกาศถึงพระคริสต์หรือการชี้นำจากสวรรค์ และรอยยิ้มปริศนาที่คล้ายคลึงกับโมนาลิซาสะท้อนความรู้ที่เหนือโลก นอกจากนี้ยังมีลักษณะที่ผสมผสานกันระหว่างความเป็นชายและหญิง หรือมีลักษณะที่ไม่สามารถระบุเพศได้อย่างชัดเจนว่าเป็นเพศใดเพศหนึ่งโดยเฉพาะของนักบุญยอห์น การใช้แสงเงาแบบ Sfumato ที่สร้างความนุ่มนวล และ Chiaroscuro ที่ทำให้เกิดมิติเด่นชัด ล้วนเสริมความคลุมเครือและบรรยากาศเหนือจริง ความหมายของภาพจึงหลากหลาย ตั้งแต่การเป็นสัญลักษณ์ของการแสวงหาความจริง ความสมดุลระหว่างเพศสภาพ ทั้งหมดนี้ทำให้ภาพ Saint John the Baptist ไม่ใช่เพียงงานศิลปะทางศาสนา แต่เป็นการสำรวจเชิงลึกถึงธรรมชาติของมนุษย์และจิตวิญญาณ ปัจจุบัน ภาพนี้จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ในกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส